สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับชายทีวี วันนี้เราอยู่ในช่วงเล่นไปเรื่อย อี พี สอง นะครับ กับเกม Princess Connect นะครับ เกมนี้ค่อนข้างจะดังอยู่นะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าทำเป็นอนิเมะที่จะเข้าฉายนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เป็นแนวญี่ปุ่นนะครับ น่ารักคิคุคิคุนะครับ ก็เลยสนใจจะมาลองเล่นดูนะครับ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ようこそ、主様。
ยินดีต้อนรับค่ะนายท่าน
こちらが、
ที่นี่คือโลกที่จะเปิดฉากการผจญภัยของนายท่านค่ะ
主様の冒険の舞台となる世界です。
เกม mobile นะครับเกมนี้ โอเค ผมลืมเล่าเล่าเรื่องย่อนะครับของ Princess Connect นะครับ ที่จริงมันเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่ม ชื่อว่ายูกินะครับ ที่สูญเสียความทรงจำแล้วก็ไปเจอกับสามสาวที่เป็นตัวหลักในเกมนะครับ ก็จะมีโคโกโร่เนี่ยคือคือคนเนี้ยผมสีขาวๆคนเนี้ย แล้วก็เพโคลิน แล้วก็คายารุที่ทั้งสี่คนมันจะเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็จะแบบออกผจญภัยไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะนี่โคโกโร่ก็มาทักเราแล้วเหมือนกับไกด์นำเข้าเกมมันแหละตามภาษาเกมเข้าไปครับ เกมนี้เป็นเกม mobile นะครับ ค่อนข้างจะออกแบบน่ารักเลยทีเดียวนะครับ แล้วเกมนี้ต้องบอกว่าดังนะครับ เขาไปทำเป็นอนิเมะเลยนะครับ โอเค ไปต่อเลยดีกว่า เราจะเริ่มภารกิจนะครับโคโกโร่บอกว่านายท่านกำลังสับสนเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันอย่างไรก็ดี เรารีบออกผจญภัยครั้งแรกกันดีกว่าค่ะ เพื่อนำความทรงจำของนายท่านกลับมานะไป มี quest ด้วย นี่ไงครับเปโกรินคือผู้หญิงหัวเหลืองคนนี้เนี่ยอีกหนึ่งในสมาชิกนะครับ quest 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 อันนี้พาเล่นเริ่มใหม่เหมือนกันนะ ผมก็เอาจริงผมก็เพิ่งเคยเริ่มเล่นนะ quest หลักโอเค
クエストに挑戦いたしましょう。
มาลองทำ quest กันค่ะ
今の私たちに見合った
มี quest ที่เหมาะกับพวกเราในตอนนี้
ちょうどいいクエストがございます。
พอดีเลย
クエストを経て、
เมื่อนำ quest สำเร็จเมื่อทำ
よりキャラを強化することができれば、
quest สำเร็จ ตัวละครจะแข็งแกร่งขึ้นพวกฉันจะสะสมประสบการณ์จนไม่มีใครที่ไหนเอาชนะนายท่านได้ค่ะ
主様の向かうところ、敵なしとなりましょう。
โอเคนะครับ quest แรกเลยดีกว่า ติ้งตรงผมต้องบอกว่ากราฟิกของเกมนี่นะมาจัดเต็มจริงๆมันออกแนวน่ารักนะครับ สีสันสดใสครับ
バトルに参加するパーティーを編成いたします。私も、主様に降りかかる火の粉を払ってまいります。
ในการ battle เราจะสร้างปาร์ตี้ขึ้นมาค่ะ ฉันเองก็จะร่วมปัดเป่าภยันตรายรอบตัวนายท่านด้วยนะคะ โอเค เลเวลหนึ่งอ๋อ เราต้องเลือกตัวละครที่จะร่วมตี้กันนะครับ โอ้โห มีสี่คน อันได้ห้าจริงๆอ๋อเริ่มก่อน มีแค่สี่เนาะ ชุบ เริ่ม battle แต่ที่จริงผมชอบอยู่ครับ มัน มันตัวละครมันมีแต่แบบตัวน่ารักน่ารัก โอเค
それ。
โอ้แต่ละคนก็จะมี skill ต่างกันเนาะ อ่าเพโกริน
この調子です。はあ。
โอ้มันตี auto นะ ไปละไปละ
こんな
นี่ครับนี่ที่เด็ดเลยโอ้โห
クリム
คือมัน กราฟิกมันสวยดีนะน่ารักดี
バーえ
ใช้ skill ต่อไปครับ
細切れですよ。
เอโครินนะครับเอโครินอัศวิน
プリンセス
ผมชอบเวลากดท่าไม่ตายแล้วมันของมันก็เหมือนอนิเมะเนาะออกแบบมา
それ。
น่ารักดี
はあ。
อ่าผ่านละไปต่อ
このくらい当然よ。
วิน อ๋ออัปเกรดแล้วครับเลเวลสองทุกคนเลย ไปต่อละ รับรางวัล คือมันเป็นภาษาไทยมันเลยเล่นง่ายเลยนะแต่ก่อนเหมือนได้ยินว่ามันเป็นเกมภาษาญี่ปุ่นแล้ว
主様、
เล่นยากครับไม่รู้ว่ากดตัวไหนบ้าง
お疲れ様でした。装備品が手に入りましたね。
ทำดีมากค่ะนายท่าน
この機に
ได้อุปกรณ์สวมใส่มาด้วยจากนี้ฉันจะขออธิบายการใช้อุปกรณ์สวมใส่นะคะ
装備の仕方を説明いたしましょう。
ก็จะเป็นแนวแต่งตัวของตัวละครนะครับ
装備をするとキャラのステータスがアップします。
ค่าสถานะของตัวละครจะเพิ่มขึ้นมาค่ะเรามาสวมดาบและเกราะให้ท่าน
ここではペコリーヌ様に剣と鎧を装備いたしましょう。
เปโกรินกัน อ่าเรามาแต่งตัวให้เปโกรินนะครับ ไปดูที่ตัวละคร เอาเปโกรินดีกว่า นักรบอัศวินสาวเปโกรินผู้น่ารักของเรา
お一人で装備できるものは
ตัวละครหนึ่งคนจะมีอุปกรณ์สวมใส่มากสุด
むっつまでと決まっております。
หกชิ้นค่ะ เมื่อสวมครบหกชิ้นแล้วจะเพิ่มแรงของตัวละครได้ เพื่อให้สวมใส่อุปกรณ์ที่แข็งแกร่งกว่าได้ค่ะ โอเค เอาดาบให้เปโกริน โจมตี อันนี้คือน่าจะเป็นชุดนะครับ ชุดเกราะหรือเปล่า ใส่ โอเค จังหวะนี้เรามาเพิ่มเพื่อนร่วมเดินทางกันไหมคะ หรือจะร่วมผจญภัยกับท่านเปโกรินและท่านยุย อย่างสนิทสนมต่อสำหรับฉัน ไม่ติดอะไรหรอกค่ะ แต่
主様をお守りするために
เพื่อปกป้องนายท่าน
少しでも強い仲間が欲しいところです。
ฉันอยากเพิ่มพวกพ้องเก่งๆเท่าที่จะทำได้ค่ะ ดังนั้นจะขออธิบายกลไกสำคัญของโลกใบนี้ค่ะ
そこで、この世界の大事な仕組みを。
โคโรให้กาชาเพชรนะครับ เปิดนะครับ มีกราฟิกให้ดูด้วย มีอนิเมะให้ดูด้วย
おめでとうございます。
ละเอียดดีนะครับเกมนี้ดูน่ารักไปหมดเลย อากิโนะวิสเชียนผู้หญิงอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันเลยโอ้โหเร็วมาก นี่ก็คือตัวละครอีกคนหนึ่งเหรอครับ
私が得意なのは
อากิโนะ
商売だけではなくてよ。さあ、かかってらっしゃい。
อ๋อเราเปิดเพชรของไอโคโกโร่นะครับก็เลยได้ตัวละครชื่อว่าอากิโนะนะครับมาร่วมเดินทางนะครับ ต่อเลยดีกว่า quest นะตอนเลิกทำ quest นี่แหละ ลองไปหนึ่งต่อสองดู ชิบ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 นี่ไง อ้าว มีเพื่อนร่วมตีครบห้าแล้วครับ เริ่ม battle ได้เลย ไอชื่ออะไรนะเมื่อกี้อากิโนะคนมาใหม่ จำชื่อไม่ได้
勝利をこの手に。
อุ้ยน่ารักทั้งนั้นเลย สาวๆ ตีสลามไปละ ตาย
それ
อันนี้ปล่อยนะครับตี auto อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมรอดูที่ถ้าไม่ตายครับผมรอดูอย่างเดียวเลยเวลาใช้ สายเวทครับ
クリムバースト。もう終わりだよね。えい、
ถ้ามีแกงนะครับ
こんな
อากิโนะอยู่แถวหน้านี่แชร์ damage อย่างเดียวนะครับ
ごめんあそばせ。どう
นี่อันนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้ว
細切れですよ。
เพโกลินเออเพโกลินเราเพิ่งให้ดาบของน้องแกนะครับโอ้น้อง
プリンセス
ดาบกับชุดใหม่นะครับ เรียบร้อยผ่านอีกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรครับกดอย่างเดียวครับเกมนี้ กด auto ครับแล้วก็นั่งดู โอเค อ่าได้อะไรเนี่ย จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำภารกิจเล่นไปเรื่อยของจับฉายทีวีนะครับ ก็เกม Princess Connect นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะคิกขุอาโนนี่จริงๆนะครับ ก็คือ เหมาะสำหรับคนที่คลั่งไคล้นะครับ ในตัวของการ์ตูนสวยๆงามๆนะครับ น่ารักน่ารักครับ แต่ว่าโดยตัวผมเองผมก็ชอบอยู่นะ เพราะว่า ไอ้ผมก็หาอะไรเล่นคลายเครียดอยู่ เดี๋ยว ครั้งหน้า อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวขอไปปั๊มเวลไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะ เราจะลองหาเกมใหม่เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ